ในช่วงนี้นะครับผมได้ยินคำว่าดีท็อกซ์บ่อยมากๆเลยครับว่ากันว่าเป็นแฟชั่นฮิตใช้ล้างพิษในร่างกายของเรานะครับวันนี้ก็เลยมีความรู้มาฝากกันครับว่าดีท็อกซ์นั้นดีกับร่างกายและมีประโยชน์อย่างไรกับเราครับ
ดีท็อกซ์เป็นกระบวนการทำความสะอาดขจัดสิ่งสกปรก กากอาหาร สารพิษที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ให้หมดไปครับ เนื่องจากของเสียเหล่านี้มักถูกขับถ่ายออกไปได้ไม่หมด เพราะลำไส้ของเรายาวหลายเมตรด้วยกัน ทั้งยังขดตัวไปมา ไม่ว่าเรารับประทานอะไรเข้าไปล้วนมีโอกาสติดค้างอยู่ในลำไส้ได้ทั้งนั้นเลยล่ะครับ ปัจจุบันมักนิยมทำดีท็อกซ์ด้วยการใช้น้ำอุ่น หรือกาแฟ ปล่อยเข้าไปในทวารหนักอย่างช้าๆ ผ่านหลอดสวนทวาร หลังจากนั้นผู้ป่วยก็จะถ่ายเอาของเสียออก ซึ่งการดีท็อกซ์จะไม่สร้างความเจ็บปวดให้กับร่างกาย เนื่องมาจากน้ำหรือกาแฟจะช่วยให้การขับถ่ายเป็นไปได้โดยง่ายนั่นเองล่ะครับ ประโยชน์ของการทำดีท็อกซ์คือ ช่วยทำความสะอาดลำไส้ กระตุ้นจุดตอบสนองของระบบการขับถ่ายของร่างกาย และบริหารกล้ามเนื้อของลำไส้ ให้มีการทำงานที่ปกติครับ
และการดีท็อกซ์ยังช่วยป้องกันการเกิดโรคริดสีดวงทวารครับมะเร็งลำไส้และการอักเสบของระบบทางเดินอาหารอีกด้วยนะครับ